สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนิง ศรัยฉัตรฉีดซิโนแวคสองเข็มต่อด้วยโมเดอร์นาเข็มสามภูมิสูงทะลุหลักหมื่นหนิง ศรัยฉัตรภูมิคุ้มกันสูงทะลุหลักหมื่นหลังฉีดโมเดอร์นาเข็มสามที่ต่างประเทศเผยเคสแรกๆในไทยที่เคยรับวัคซีนซิโนแวคครบสองเข็มแชร์ประสบการณ์ฉีดโมเดอร์นาเป็นเข็มที่สามสำหรับหนิง ศรัยฉัตรที่ได้เดินทางไปยังต่างประเทศเพื่อปรึกษาแพทย์หลังฉีดวัคซีนซิโนแวคครบสองเข็มซึ่งภายหลังการฉีดโมเดอร์นาเสร็จสิ้นเจ้าตัวก็ได้ทำการตรวจภูมิร่างกายโดยได้ผลตรวจภูมิออกมาอย่างน่าทึ่งโดยหนิงเผยว่ามีคุณหมอบางท่านอยากรู้หนิงก็อยากรู้หลังฉีดซิโนแวคเข็มหนึ่งซิโนแวคเข็มสองและ boost ด้วยโมเดอร์นาเข็มสามภูมิจะขึ้นเท่าไหร่เพราะหนิงน่าจะเป็นเคสแรกๆในไทยที่ฉีดแบบนี้นะคะหนิง boost เข็มสามที่ต่างประเทศค่ะหลังฉีดเข็มสามไปหนึ่งเดือนก็มาเจาะเลือดดูภูมิกันค่ะสรุปอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบหกจุดห้าศูนย์ เอ ยู ต่อ เอ็ม แอล นะคะหมายเหตุคุณหมออธิบายว่าภูมิจะขึ้นสูงไม่สูงก็มีหลายปัจจัยอยู่มากอายุเพศยีนชนิดวัคซีนการทานวิตามินการพักผ่อนและอื่นๆค่ะตามหลักโดยคร่าวๆน่าจะตกประมาณครึ่งหนึ่งทุกหนึ่งเดือนค่ะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนเดิมกาดไม่ตกค่ะขอบคุณคุณหมอโอนะคะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ